สวัสดีครับ มาเจอเจอกันช่วงประมาณ ทุ่ม ทุ่มครึ่งสองทุ่มนะครับ วันนี้ก็ เลิกหามยามดีครับ Isuzu V-Cross สี่ประตู สองพันยี่สิบ ครับ งานประกอบชุดยก ประกอบอุปกรณ์ต่างๆ จบครบเซตครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Modify แต่งเต็มแบบยาง สามสิบเจ็ด นิ้วครับ ขอบ สิบหก หน้ากว้าง สิบ นิ้วครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์จูนอัพแป๊บหนึ่งครับ วันนี้ก็ คงจะได้กลับบ้านครับวันนี้ แน่นอนครับ ครับ ลำนี้ก็ มาจาก กรุงเทพของเรานี่ครับ เป็น Isuzu สี่ประตูครับ ปี สองพันยี่สิบ ใหม่ล่าสุดครับ ชุดแต่งลำนี้นะครับ จัดเป็นงานของ hummer ทั้งลำนะครับ ถือว่าเฉียบคมเลยทีเดียวครับ กันชนหน้านี่มา กันชนหน้า กันชนท้าย โลบานะครับ บันไดข้างนะครับมา ป่าธวัชชัยของเราก็ เจาะจงเป็นงานของ hummer เลยครับมา แบบเร้าใจเด็ดพี่กันไปเลยครับ ของ hummer นี่ก็โฉบเฉี่ยวสวยงามครับ เป็นงานกันชนเป็นงานอุปกรณ์ตกแต่งออฟโรดนี่ได้ เฉียบคมได้โดนใจมากครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นงานของ hummer นะครับ ก็จะเป็นกันชนหน้าบันไดข้าง roll bar กันชนท้ายนะครับ ยางที่เราเห็นนะครับ big big size อย่างนี้นะครับ เป็นยาง สามสิบเจ็ด นิ้ว Maxxis นะครับ มหากาพย์เลยทีเดียวครับ ช่างกำลังตั้งศูนย์นะครับ โช้คที่เลือกใช้นะครับเป็น โช้คโมตัวนี้เป็น sub tank แยกปรับแปดของ Profender นะครับ ปีกนกก็เลือกใช้เป็นของซันนะครับ จะมืดไปนิดนึง บันไดข้างนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นบันไดข้าง งานของ Hummer นะครับด้านบน ส่วนบันไดเสริมนะครับบันไดที่ ตัวเล็กๆนะครับเป็นบันไดงานของ เอ็น เค นะครับ เป็นบันไดเสริม ยกระดับยางสามสิบเจ็ด สี่สิบนะครับ เสริมบันไดนะครับ จะขึ้นลำบากนิดนึงนะฮะ ก็ สวยงามลงตัวครับ โป่งล้อนี่เป็นโป่งล้อผิวเปลือกส้มนะครับยิงสีระเบิดนะครับตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของ V-Cross นะครับ เราก็มายิงสีระเบิด ผิวสวยงามครับ ผิวออกหยาบๆนะครับ นี่ครับสีฟ้าๆที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้กันเซกันสะบัด กันโคลงครับในคู่เดียวครับ three in one ครับตัวนี้มา เข้าโค้งสาดโค้งนี่มา สะใจเด็ดพี่เหลือเกินครับคู่นี้ รถยกสูงนะครับรถ ใส่ชุดยกสี่นิ้วหกนิ้วสิบนิ้ว น่าจะใส่นะครับ ตัวนี้จะไม่ให้ทำ จะ ช่วยในการ รถยกสูงระดับสี่นิ้วหกนิ้วสิบนิ้วนะครับจะมีอาการทิ้งตัวทิ้งไหล่ในช่วงจังหวะแซงนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้ สบายๆครับ ไม่ให้ทิ้งทั้งตัวครับ จะช่วยดึงรั้งให้ ดีดกลับขึ้นมาได้ไวกว่า แล้วก็เวลาสับแซงโยกแซงนี่ก็ มั่นใจกว่านะครับ ตัวนี้ถือว่า เฉียบคมครับได้ผลฮะ ด้านหลังก็เป็นโช้คซับแท่งแยกปรับแปดนะครับของ Profender นะครับ roll bar ด้านบนครับ roll bar ด้านบนนี่เป็นงานของ Hummer นะครับเป็นแขนยาวนะครับ สวยงามลงตัวครับ นี่ครับดูด้านหลังครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณสองทุ่มครับ เสร็จพอดี นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ป๋าธวัชชัยกับเจ๊แป้นนะครับ ในชื่อแบรนด์ของ กางเกงขาสั้น เจ เจ นะครับหรือจะเป็นร้าน ชาบู เจ เจ นะครับ ลอง search เข้าไปดูนะครับผ่านไปทาง สงวพานะครับดอนเมืองนะครับ ลองแวะเข้าไปดูนะครับ เป็น ชาบู เจ เจ ครับ เจ้าของแบรนด์กางเกงขาสั้น เจ เจ นะครับมา ของป๋าธวัชชัยเจ๊แป้นนะครับ ผ่านไปทางปากช่องนะครับก็ อย่าลืมแวะ ปิ้งย่างแคมปิ้งนะครับ อ่านั้นก็เป็นของป๋าธวัชชัยเหมือนกันครับ เป็นรีสอร์ทนะครับตัวนั้น นอนกางเต็นท์ปิ้งย่างจัดงานกิจกรรมต่างๆนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกรูปแบบนะครับ ห้องราคาประมาณห้องละเก้าร้อยบาทครับ ต่อคืนครับต่อคืนต่อวันนะครับ ลองโทรสอบถามกันดูนะครับเผื่อผ่านไปทางโน้นนะครับช่วงนี้หน้าหนาวอาจจะมีโปรแกรมไปเที่ยวนะครับก็ แนะนำกันด้วยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ นะครับ สาม สอง เจ็ด แปด นะครับ ของป๋าธวัชชัยนะครับในแบรนด์ของ เจ เจ Resort นะครับ Safe House and Resort นะครับ ในแบรนด์ของ เจ เจ นะครับจะมีอยู่ สามสี่ รูปแบบขยันจริงๆนะครับป๋าธวัชชัยของเราเจแปนนะครับ ใจดีนะครับ กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายนี่ก็เป็นงานของ hummer แบบเฉียบคมอยู่แล้วครับเห็นแล้วมา สวยจริงๆฮะ สวยเอาเรื่อง <laughs> คืนนี้ก็ได้กลับ กรุงเทพดอนเมืองแน่นอนครับ สวยงามมากครับลำนี้ ก็ ฝากกันด้วยนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ของเราก็จะมีสินค้ามากมายครับ งานสไตล์แต่งออฟโรดอัพช่วงล่างเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางชุดแต่งประเภทกันชนหน้ากันชนหลังบันไดข้างยางล้อนะครับ ลองแวะเข้ามาชมนะครับสินค้าของเรานี่ มีมากมายครับบรรยายไม่หมดครับ วีคอร์ส สองพันยี่สิบ ลำนี้ครับ สวยสง่างามเหลือเกินฮะ ยาง สามสิบเจ็ด นิ้วครับชุดยก หก นิ้วนะครับ เต็มตาเต็ม เต็มสูบว่ากันอย่างนั้น <laughs> นะครับด้านล่างก็จะมีโช้คเบิ้ลนะครับเดี๋ยวให้ดู ยางใส่ ระดับยางสามสิบเจ็ดนี้ต้องมีโช้คเบิ้ลนะครับ นี่นี่โช้คหลักนะครับนี่โช้คหลัก ที่เราเห็นตัวกลางนี่ก็เป็นโช้คเสริมนะครับ เสริมด้วยโช้ค monotube นะครับ มา ดูแต่ละเหลี่ยมนี่มัน เฉียบคมเข้าตาจริงครับ ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับโป่งล้อของเราก็ อาจะเป็นผิวเปลือกส้มจะเป็นสีระเบิดก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ มา เฉียบคมเอาเรื่องเลยครับ วันนี้ก็ เสร็จสับเรียบร้อยนี่ก็เดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับป๋าธวัชชัยของเรา ก็ขอขอขอบคุณ ป๋าธวัชชัยเจ๊แป้นครับ ร้าน เจ เจ ชาบูนะครับ แล้วก็แบรนด์ เจ เจ นะครับ กางเกงขาสั้นดังกันไปทั่วโลก ทั่วไทยเลยครับ เอ่ยชื่อขึ้นมานี่ ใครไม่รู้จักกางเกง ขาสั้นนะครับ เจ เจ นะครับมา น่าจะตกยุค <laughs> ดังจริงๆนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยส่งออกด้วยครับ ต้องขอขอบคุณป๋าธวัชชัยเจ๊แป้นนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ วันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับ ชุดยกหกนิ้ว ชุดแต่ง รอบนอกจัดเป็นงานของ hummer ทั้งชุดทั้งเซ็ตนะครับ ยางสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับแม็กซิส แบบโหดๆกันเลยครับ ได้เจอกันแน่ครับเสาวภาครับ ดอนเมืองของเรานี่เองครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจทาง YouTube นะครับขอบคุณมากๆครับ